สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ
เที่ยวไปในกัมพูชา
សួស្តីចាអស់លោកអ្នកស្ដាប់ជាទីគោរពថ្ងៃនេះខ្ញុំមកជួបអស់លោកអ្នកស្ដាប់តែម្នាក់ទេលោកគ្រូវុឌ្ឍទៅខេត្តផៃលិនប្រទេសកម្ពុជាត្រឡប់មកវិញមិនទាន់ពេលទេท่านผู้ฟังคะวันนี้ดิฉันมาพบกับท่านผู้ฟังเพียงคนเดียวอาจารย์วุฒิไปจังหวัดไพลินกัมพูชานะคะยังกลับมาพบกับท่านผู้ฟังไม่ทันนะคะประโยคที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้คงมีศัพท์ที่ต้องอธิบายให้กับท่านผู้ฟังได้ทราบก็คือแต่มเนียเตแต่มเนียเตในประโยคที่บอกว่าថ្ងៃនេះខ្ញុំមកជួបអស់លោកអ្នកស្ដាប់តែម្នាក់ទេที่จริงศัพท์ทั้งหมดเป็นศัพท์ที่เราเคยเรียนรู้ไปแล้วนะคะแต่ว่าเมื่อมาอยู่คู่กันตรงนี้แต่มเนียเตจะแปลว่าแต่คนเดียวเพียงคนเดียวนะคะคำว่าแต่แปลว่าแต่หรือแปลว่าชาในคำว่าน้ำชาตึกแต่ส่วนคำว่าเตเป็นคำลงท้ายประโยคซึ่งได้เคยอธิบายไว้ว่าคำว่าเตจะเป็นคำลงท้ายประโยคปฏิเสธเมื่อไหร่ที่ในประโยคนั้นมีคำว่าไม่ก็จะมีคำว่าเตลงท้ายอยู่นะคะแต่ในตรงนี้คำว่าเตมาอยู่ลงท้ายแต่มเนียเตคำแรกเป็นคำว่าแต่แล้วลงท้ายด้วยคำว่าเตตรงนี้จะแปลว่าเพียงหรือแค่แต่มเนียก็คือเพียงหนึ่งคนมเนียมาจากคำว่ามวยเนียมวยเนียก็แปลว่าหนึ่งคนหรือคนเดียวแต่มเนียเตแปลว่าเพียงคนเดียวเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ข้อความว่าแค่หรือเพียงก็ใช้สำนวนว่าแต่แล้วก็ลงท้ายด้วยเตលោកគ្រូវុឌ្ឍទៅខេត្តប៉ៃលិនប្រទេសកម្ពុជាត្រឡប់មកវិញមិនទាន់ពេលอาจารย์วุฒิไปจังหวัดไพลินประเทศกัมพูชากลับมาไม่ทันเวลากลับมาไม่ทันเวลาก็คือត្រឡប់មកវិញមិនទាន់ពេលត្រឡប់មកវិញในคำว่าត្រឡប់จะต้องมีคำลงท้ายด้วยคำว่าវិนอยู่สุดท้ายของประโยคด้วยแปลว่ากลับมาคืนก็คือกลับคืนมานั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้ก็ได้เคยอธิบายไปแล้วมึนตวนเปลมึนตวนแปลว่าไม่ทันเปลแปลว่าเวลา เพราะฉะนั้นวันนี้ก็យើងនឹងរៀនរឿងខេត្តផ្សេងផ្សេងរបស់ប្រទេសកម្ពុជាតទៅយើងនឹងរៀនរឿងខេត្តផ្សេងផ្សេងរបស់ប្រទេសកម្ពុជាតទៅเราก็จะเรียนเรื่องจังหวัดต่างๆของประเทศกัมพูชาต่อจากคราวที่แล้วนะคะ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของจังหวัดต่างๆในประเทศกัมพูชานะคะขอตอบจดหมายของท่านผู้ฟังก่อนนะคะ เราได้รับจดหมายของคุณจิตติวรรณวัฒนฐานะคุณมัลลิกาสวัสดี อาจารย์พิสิทธิ์คำล้นอาจารย์ประทุมรัตน์คำล้นนะคะแล้วก็คุณทวีวัฒน์ยิ่งรัตน์ระพีซึ่งส่งเข้ามาที่รายการของเรานะคะวันนี้นะคะจะขออนุญาตตอบจดหมายสักสองฉบับก่อนนะคะส่วนของอีก สองสาม ท่านนั้นจะนำไปตอบครั้งต่อไปนะคะ ฉบับแรกของคุณจิตติวรรณวัฒนฐานะจากซอยสุทธิพงศ์สุทธิสารวินิจฉัยกรุงเทพนี่เองนะคะเขียนมาบอกว่าท่านอาจารย์สอนภาษาเขมรดีมากทำให้ดิฉันซึ่งไม่มีพื้นความรู้เลยมีความเข้าใจภาษาเขมรแต่ขอความกรุณาท่านอาจารย์พูดช้าๆสะกดคำอ่านเป็นภาษาไทยทุกคำเพื่อจะได้ตามได้ทันค่ะแล้วก็พยายามที่จะให้เสียงอ่านที่เป็นคำศัพท์ใหม่แต่เสียงคำอ่านที่ดิฉันให้นั้นจะบอกเป็นเสียงนะคะอย่างเช่นว่าดำอย่างเงี้ยดิฉันก็จะบอกว่าดอสระอะมอดำคือไม่ได้สะกดเป็นตัวสะกดการันเหมือนภาษาไทยนะคะแต่ที่บอกนั้นก็คือเสียงเสียงดออะมอดำสำหรับวรรณยุกต์นั้นเนี่ยนะคะนั้นไม่ได้ให้ไปเพราะว่าภาษาเขมรเป็นภาษาที่ไม่มีวรรณยุกต์แต่ได้เคยเรียนให้ท่านผู้ฟังทราบในตอนต้นแล้วนะคะว่า ถ้าเป็นคำเป็นลักษณะการออกเสียงของภาษาเขมรจะเป็นเสียงสามัญอย่างเช่นบวนหรืออย่างเช่นมวยอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าสมมติเป็นคำตายนะคะก็คือพวกที่มีตัวสะกดในแม่กกกดกบพวกเนี้ยนะคะเช่นคำว่าบัดที่แปลว่าหายหรือปราสาทอย่างเงี้ยนะคะเสียงของคำตายเนี่ยจะเป็นเสียงวรรณยุกต์ตรีคล้ายๆกับเสียงวรรณยุกต์ตรีของภาษาไทยอยู่แล้วเด่นก็ไม่ได้บอกเสียงสะกดเป็นเสียงวรรณยุกต์ให้ไปนะคะแต่ว่าจะบอกถึงเสียงว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะคุณจิติวรรณบอกว่าขอให้รายการสอนภาษาเขมรจงอยู่คู่กับวิทยุศึกษาตลอดไปค่ะฉบับที่สองนะคะจากของคุณมาริกาสวัสดีจากอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเรียนจำได้ว่าคุณมาริกานี้เคยเริ่มเรียนภาษาเขมรกับเราตั้งแต่ตอนแรกๆนะคะแล้วก็ได้เคยมีจดหมายมาพูดคุยกันแล้ววันนี้น่าชื่นใจมากเลยที่เขียนมาเป็นภาษาเขมรนะคะจุมเรียบสัวจ้าศาสตราจารย์ตึงปีเนียตีโกรูปเนียงขยมสดับกาบองเรียนเพียซาขแมหนึ่งทงไงอาตึดมาสวัสดีอาจารย์ทั้งสองที่เคารพเนียงขยมก็คือดิฉันได้ฟังการสอนภาษาเขมรนะคะในวันอาทิตย์ แล้วก็สลับกับภาษาไทยมาบอกว่าถ้าอาจารย์พูดประโยคยาวๆจดเป็นภาษาเขมรไม่ทันก็ต้องจดประโยคเป็นภาษาไทย แล้วไปแต่งประโยคภาษาเขมรพอช่วงเย็นก็ฟังอีกครั้งแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องอีกทีนึงดีมากเลยค่ะแสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้กันจริงๆเลยนะคะเนียงขยมสมแนะนวมศาสตราจารย์ถึงปีเนียเตอเดเลงศรีราชาเจมวยกันเนียจ้า ชวนนะคะไปเที่ยวศรีราชาแล้วเนียงขยมเตรเรียนเพียซาขมาต่อตือให้สัญญาแล้วนะคะว่าจะเรียนภาษาเขมรต่อไปก็โปรดติดตามทุกวันแต่นี่ติดตามอยู่แล้วนะคะทั้งเช้าทั้งเย็นเลยขอบคุณมากๆนะคะลงท้ายมาว่าส้มโอยศาสตราจารย์ถึงปีเนี้ยสุขสบายจุมเรียบเลียจ้าเจตีโกรุปเจตีสเนหานะคะทั้งเคารพด้วยทั้งรักด้วยเลยขอบคุณค่ะอาจารย์มีเวลาว่างช่วยตรวจทานแก้ไขประโยคที่แต่งมาคุยกับอาจารย์ด้วยค่ะเดี๋ยวดิฉันจะส่งกลับไปรอรับนะคะแล้วก็เรียนได้เรียนท่านผู้ฟังไว้ตั้งแต่ครั้งก่อนแล้วว่าท่านผู้ฟังที่เขียนจดหมายเข้ามาติชมรายการของเรานะคะจะมีหนังสือนิทานพื้นบ้านเขมรส่งไปให้อ่านเล่นนะคะเพื่อจะได้ความรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมความคิดต่างๆรอรับได้นะคะ ทีนี้เรามาต่อในเรื่องของเรานะคะยังหนึ่งเรียนเรื่องแคดพเซงพเซงระบอประเทศกัมพูเชียต่อตือเราจะเรียนเรื่องจังหวัดต่างๆของประเทศกัมพูชาต่อไปนะคะ ในครั้งที่แล้วเราพูดถึงแคดเสียมเรียบแคดกำปวงธม แคดกำปวงชนังไปแล้วนะคะ วันนี้จะเริ่มด้วยจังหวัดที่ติดกับอ่าวไทย นอกจากแคดเกาะกงแล้วนะคะก็ยังมีจังหวัดอื่นๆอีกแคดดาวจวบหนึ่งชุงสมุทรไทยกราวปีแคดเกาะกงไฮ ก็เมียนแคดเปรียเซยหนุ แคดกอมโปด หนึ่งแคดแกบ แคดดาวจวบหนึ่งชุงสมุทรไทย กราวปีแคดเกาะกงไฮ ก็เมียนแคดเปรียเซยหนุ แคดกอมโปด หนึ่งแคดแกบ แปลว่าจังหวัดซึ่งติดกับอ่าวไทย ภาษาเขมรพูดว่าแคดดาวจวบหนึ่งชุงสมุทรไทย คราวที่แล้วเราได้เรียนไปแล้วนะคะชุงสมุทรไทยก็คืออ่าวทะเลไทยคืออ่าวไทย กราวปีนอกจาก แคดเกาะกงไฮ จังหวัดเกาะกงแล้ว ก็เมียน ก็มี แคดเปรียเซยหนุ แคดเปรียเซยหนุก็คือจังหวัดพระศรีหนุ เปรียก็คือพระ เซยหนุก็คือศรีหนุ
สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.
แคดกอมโปด
กระทรวงศึกษาธิการ
แคดกอมโปด คนไทยเรียกว่าจังหวัดกำปอดนะคะ หนึ่งแคดแกบ และจังหวัดแกบ เพราะฉะนั้นเมื่อตะกี้ประโยคภาษาเขมรนะคะซึ่งอธิบายว่าจังหวัดซึ่งติดกับอ่าวไทยนอกจากจังหวัดเกาะกงแล้วก็ยังมีจังหวัดพระศรีหนุจังหวัดกำปอดแล้วก็จังหวัดแกบแคดเปรียเซยหนุเมียนเกาะโตโตจราน เมียนกะแลงกาซิโน เมียนกำปวงแพออนตรเจียด แคดเปรียเซยหนุ เมียนเกาะโตโตจราน เมียนกะแลงกาซิโน เมียนกำปวงแพออนตรเจียด ท่านผู้ฟังพอฟังได้ไหมคะแคดเปรียเซยหนุก็คือจังหวัดพระศรีหนุ เมียนเกาะ เกาะก็คือเกาะนะคะที่เราผ่านไปในคำว่าเกาะกงใช่ไหมคะเมียนเกาะโตโตด โตโตดแปลว่าเล็กๆโตโตดเสียงตอสระโอ แล้วก็จอโตดแปลว่าเล็ก ออกเสียงเป็นคำซ้ำโตโตดก็คือเล็กๆ จรานก็คือมาก กอแลงก็คือสถานที่กอแลงเป็นคำสองพยางค์นะคะกอสระอนอกอนลอสระแองอแลงกอแลงแปลว่าสถานที่ กอแลงกาซิโน กาซิโน คำสามพยางค์เป็นคำทับศัพท์คาสิโนนั่นเองนะคะ กออากาซออิซินอโอโนกาซิโน เมียนกอแลงกาซิโนก็คือมีสถานที่กาซิโน เมียนก่อมปวงแพ เมียนก่อมปวงแพ ก่อมปวง เราเคยผ่านมาแล้วนะคะในคำว่าก่อมปวงทมก่อมปวงชนังก่อมปวงแปลว่าท่าเรือตรงนี้เติมคำว่าแพเข้าไปอีกตัวหนึ่งแพก็คือแพนั่นแหละค่ะ แล้วก็รวมกันก่อมปวงแพก็ยังคงแปลว่าท่าเรือนั่นเองนะคะ คำศัพท์ตัวสุดท้ายของประโยคนี้ก็คือออนตรเจียด ออนตรเจียดเป็นคำสี่พยางค์นะคะ อสระอนออนตออะตะรออะระจอสระเอียดอเจียด ออนตรเจียดคำสี่พยางค์แปลว่านานาชาติ เพราะฉะนั้นในประโยคตรงนี้แคดเปรสีหนุเมียนเกาะโตโตจราน จังหวัดพระศรีหนุมีเกาะเล็กๆหลายเกาะ เมียนกอแลงกาซิโน มีสถานที่คาสิโน เมียนกำปวงแพออนตรเจียด เมียนกำปวงแพออนตรเจียด ก็คือมีท่าเรือระหว่างประเทศ เป็นท่าเรือที่รับส่งสินค้าจากต่างประเทศ เป็นท่าเรือนานาชาตินะคะ ตรงนี้ ประโยคต่อไปนะคะ แคดเปรียเซยหนุ รือซีหนุวิล หรือกำปวงโสม เมียนอ่อนโดงเปรงจรานก็แลง เมียนแรจรานประเพท แคดเปรียเซยหนุ รือซีหนุวิล หรือกำปวงโสม เมียนอ่อนโดงเปรงจรานก็แลง เมียนแรจรานประเพท แคดเปรียเซยหนุ รือเซยหนุวิล หรือกำปวงโสม เมียนอ่อนโดงเปรงจรานก็แลง เมียนแรจรานประเพท แคดเปรียเซยหนุ รือเซยหนุวิล หรือกำปวงโสม เมียนอ่อนโดงเปรงจรานก็แลง เมียนแรจรานประเพท ประโยคนี้บอกว่า จังหวัดพระศรีหนุ หรือศรีหนุวิล หรือกำปงโสม มีบ่อน้ำมันหลายที่ มีแร่หลายชนิด เรามาดูในศัพท์แต่ละคำนะคะ แคดเปรียเซยหนุ จังหวัดพระศรีหนุ หรือเซยหนุวิล เมื่อก่อนนั้นเรียกว่าศรีหนุวิล หรือกำปวงโสม หรือกำปงโสม เมียนอ่อนโดงเปรงจรานก็แลง เมียนอ่อนโดงเปรงจรานก็แลง อ่อนโดงเปรงนะคะ ศัพท์ใหม่ก็คืออ่อนโดง เป็นคำสองพยางค์นะคะ พยางค์แรก อสระอนออ่อน พยางค์ที่สอง ดอสระโองอโดง อ่อนโดง อ่อนโดง แปลว่าบ่อค่ะ คำต่อไปคือเปรง เปรง เสียงปรอควบกล้ำนะคะ เสียงสระเอ แล้วก็งอ ไม่ใช่สระเอนะคะ เสียงสระเอนะคะ เปรง แปลว่าน้ำมัน อ่อนโดงเปรง แปลว่าบ่อน้ำมัน เขาบอกว่าเมียนอ่อนโดงเปรงจรานก็แรง มีบ่อน้ำมันหลายที่ จรานก็แปลว่ามาก หรือแปลว่าหลาย ก่อนแรงก็แปลว่าที่นะคะ เมียนแรจรานประเภท เมียนแร มีแร่ แร เสียงรอ รอเรือนะคะ สระแอ แร แรก็คือแร่ จรานประเภท หลายประเภท ประเภทเป็นคำใหม่นะคะเป็นคำสองพยางค์ ปรสระอปร พสระเอดอเพทประเภทแปลว่าประเภทหรือแปลว่าชนิดก็เหมือนคำไทยแหละค่ะที่แปลว่าประเภทนั่นเองนะคะเขมรออกเสียงว่าประเภท สรุปว่าประโยคนี้ แคดเปรียเซยหนุ หรือเซยหนุวิลหรือกำปวงโสม เมียนอันดงเปรงจรานก่อนแลงเมียนแรจรานประเภท ก็แปลว่าจังหวัดพระศรีหนุหรือศรีหนุวิลนะคะหรือกำปงโสม มีบ่อน้ำมันหลายที่มีแร่หลายชนิด นะคะ ประโยคต่อไปนะคะเจียแค่ทมมวยดอสำคัญคางแซทะเกิด เจียแค่ทมมวยดอสำคัญคางแซทะเกิด คิดว่าพอพูดประโยคนี้ไปท่านผู้ฟังน่าจะพอเดาศัพท์ในบางคำได้ใช่ไหมคะ เจียแค่ทมมวยดอสำคัญคางแซทะเกิด เป็นจังหวัดใหญ่จังหวัดหนึ่งซึ่งสำคัญทางเศรษฐกิจ คิดว่าคงจะฟังคำว่าแซทะเกิดว่าเศรษฐกิจคงจะพอเข้าใจตรงนี้นะคะ เจียแค่ทมมวย
สถานีวิทยุศึกษา
ก็คือเป็นจังหวัดใหญ่หนึ่ง
สำนักงานกศน. กระทรวงศึกษาธิการ
ภาษาเขมรไม่มีลักษณะนามเพราะฉะนั้นเวลาแปลเป็นภาษาไทยก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวัดใหญ่จังหวัดหนึ่ง นี่มีศัพท์ใหม่ขึ้นมาอีกคำหนึ่งนะคะก็คือคำว่าดอดออดอเนี่ยนะคะดอแปลว่าที่แปลว่าซึ่งใช้เหมือนกับคำว่า ด ที่แปลว่าที่แปลว่าซึ่งนั่นแหละค่ะ เดิมที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราใช้คำว่า ด อย่างเช่นในประโยคที่บอกว่าร้านกาแฟที่ฉันไปกิน ข้าวที่ฉันไปซื้อมาที่ตรงนี้นะคะซึ่งเราเคยผ่านคำว่า ดมาแล้วนะคะถ้าเราไม่ใช้ ด เราอาจจะเลือกใช้คำว่าดอก็ได้นะคะดอสำคัญ สำคัญเสียงใกล้เคียงกับภาษาไทยนะคะสำคัญแปลว่าสำคัญ สำคัญเป็นคำสองพยางค์นะคะซอสระอมอซอมคอสระอะนอคันสำคัญแปลว่าสำคัญดอสำคัญก็แปลว่าที่สำคัญ คางแซทะเกิด ข้างแซทเกิดข้าง ด้าน เราเคยเรียนรู้ไปแล้วนะคะ ศัพท์ใหม่ในประโยคนี้ก็คือคำว่า แซทเกิด สามพยางค์นะคะ แซทเกิด ซอสระแอ ดอแซด ทออะทะ กอสระเอจอเกิด แซทเกิด พยางค์ทะไม่ต้องออกเต็มนะคะ เนื่องจากเป็นพยางค์เบา แซทเกิดก็คือคำว่าเศรษฐกิจนะคะ เจียแค่ทมมวยดอสำคัญคางแซทเกิด เป็นจังหวัดใหญ่จังหวัดหนึ่งซึ่งสำคัญทางเศรษฐกิจ ท่านผู้ฟังคะเมื่อก่อนนี้จังหวัดพระศรีหนุนั้นยังไม่ได้เป็นจังหวัดเพิ่งจะตั้งขึ้นมาในช่วงหลังนะคะ เนื่องจากว่ามีเศรษฐกิจนั้นดีมาก แล้วก็เป็นเมืองที่อยู่ติดทางชายทะเล เป็นเมืองที่มีท่าเรือระหว่างประเทศ เพราะนั้นสินค้าที่ส่งไปขายถ้าไปทางเรือก็จะขึ้นที่กำปงโสมนะคะ แล้วก็จะมีการขนส่งต่อไปยังพนมเปญหรือจังหวัดต่างๆของกัมพูชานะคะ ทีนี้จังหวัดพระศรีหนุจบแล้วนะคะ ต่อไปจังหวัดหนึ่งก็คือจังหวัดกำปอตนะคะ จะมีประโยคที่บอกว่า แคดกำปอตหนึ่งแคดแกบก็เจียก็แลงเตสจอแด แคดกำปอตหนึ่งแคดแกบก็เจียก็แลงเตสจอแด แปลว่าจังหวัดกำปอดและจังหวัดแกบก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ แคดกำปอตก็คือจังหวัดกำปอด คนไทยเรียกกำปอดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ตรงนี้ หนึ่งแคดแกบ แล้วก็จังหวัดแกบ จังหวัดแกบนี้เป็นจังหวัดเล็กๆ เดิมอยู่ในจังหวัดกำปอดนั่นเองนะคะ แล้วก็แยกออกมาเป็นจังหวัดเมื่อไม่นานนี้ เนื่องจากว่าจังหวัดแกบนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ติดกับชายทะเลนะคะ คนชอบไปเที่ยวเล่นน้ำทะเลกัน กำปอดกับแกบเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะก็เจียกแลงเตสจอ กแลงเตสจอ ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวเตสจอเราเคยผ่านไปแล้วในคราวที่แล้วนะคะ และสุดท้ายก็มีคำว่าแด่ก็แปลว่าด้วยเหมือนกันด้วยที่เติมเข้าไปข้างท้ายนะคะ นิวแคดแกบเมียนชเนสมุทรละออสะอาด นิวแคดแกบเมียนชเนสมุทรละออสะอาด ที่จังหวัดแกบมีชายทะเลสวยงาม นิวแคดแกบก็คือที่จังหวัดแกบ เมียนชเนสมด ชเนสมดคำศัพท์เดิมนะคะก็มีชายทะเล ละออสะอาด ละออสะอาดก็แปลว่าสวยงามถ้าแยกมานะคะคำว่าละออ แปลว่าดีก็ได้แปลว่าสวยก็ได้ แล้วคำว่าสะอาดแปลว่าสะอาด หรือแปลว่าสวยงามแปลได้สองอย่างนะคะแต่เดี๋ยวนี้คำว่าสวยเนี่ยนะคะในภาษาเขมรนั้นจะใช้คำว่าสะอาดเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ละออก็จะไปกลายใช้เป็นคำว่าดีในความหมายเดียวนะคะเมื่อก่อนที่เวลาเราพูดกันถึงว่าเนียงละออน้องสาวสวยนะเนี่ยค่ะเดี๋ยวนี้นะคะก็จะใช้คำว่าสะอาดซึ่งเป็นส่วนใหญ่แล้วนะคะส่วนคำว่าละออนั้นจะเลือกไปใช้ในความหมายที่เป็นคำว่าดี แต่ถ้าอยู่คู่กันละออสะอาดมันก็คือทั้งสวยทั้งดีนะคะ ประโยคต่อไปนะคะ พนมโบโกนิวแคทกอมโปด เมียนซอนทะเกียทมทมนิวเลอกอมปูลพนุม พนมโบโกนิวแคทกอมโปด เมียนซอนทะเกียทมทมนิวเลอกอมปูลพนุม ประโยคนี้จะมีศัพท์ใหม่เยอะแยะไปหมดเลยไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวค่อยๆไล่ศัพท์ไปทีละคำพนมโบโก ก็คือภูเขาโบโก โบโกเป็นชื่อของภูเขานะคะพนมก็คือภูเขา พนมโบโก ภูเขาโบโกในจังหวัดกอมโปดในจังหวัดกอมโปดนะคะหรือจังหวัดกำปอดเนี่ยนะคะ เมียนซอนทะเกียทมทม มีซอนทะเกียท่านผู้ฟังจำได้ไหมคะซอนทะเกียแปลว่าโรงแรมนะคะ ทมเราเคยผ่านมาเยอะแล้วนะคะทมในคำว่าองโกทมนครธมจำได้ไหมคะ ทมแปลว่าใหญ่ พอเป็นคำซ้ำนะคะทมทมก็แปลว่าใหญ่ๆนิวเลอ อยู่บนนะคะเลอแปลว่าบนเราเคยผ่านทิศทางมาแล้วข้างเลอข้างโกรมข้างโกรยจำได้ไหมคะนะคะนิวเลอก็คืออยู่บน ศัพท์ใหม่ก็คือคำว่าก่อมปูลนะคะก่อมปูลแปลว่ายอดค่ะ ก่อมปูลเป็นคำสองพยางค์นะคะ กสระอมกอมนะคะปสระอูลอลิงปูลนะคะก่อมปูลแปลว่ายอดก่อมปูลพนุมก็แปลว่ายอดเขานะคะ ที่พนมโบโกเนี่ยนะคะท่านผู้ฟัง จะมีโรงแรมนะคะใหญ่ๆอยู่บนยอดเขาซึ่งก็ถือว่าเป็นที่ตากอากาศได้อีกแห่งหนึ่งที่ยอดเขานี่จะมีอากาศเย็นสบายมากเลยนะคะ ประโยคต่อไปนะคะ เยิงอาจเบิกลานเลิงติวกันก่อมปูนพนมนุบาล เยิงอาจเบิกลานเลิงติวกันก่อมปูนพนมนุบาล แปลว่า เราสามารถขับรถขึ้นไปยังยอดเขานั้นได้ มาดูศัพท์ทีละคำนะคะเยิงก็คือเราอันนี้ได้ผ่านไปแล้วนะคะ อาจ อสระอาจออาจแปลว่าสามารถหรือแปลว่าอาจ เบิกลาน เบิกลาน เบิกแปลว่าขับลานแปลว่ารถนะคะเบิกลานก็คือขับรถ เลิงเป็นศัพท์ใหม่นะคะเลิงลอสระเองอเลิงเลิงแปลว่าขึ้นค่ะ ตือกัน ตือกัน ตอสระอึวอตือซึ่งเราเคยผ่านมาตือแปลว่าไป นะคะ กันกอสระอะนอกันกันที่จริงถ้ากันตัวเดียวเนี่ยนะคะ จะแปลว่าถืออย่างเช่นถือของแต่ศัพท์สองคำนี้เมื่อมาอยู่คู่กันนะคะคำว่าตือกัน จะแปลว่าไปยังนะคะอันนี้ท่านผู้ฟังต้องจำด้วยนะคะไม่ใช่ไปถือนะคะนะคะแปลว่าไปยังตือกัน ตือกันก่อมปูนพนุมก็คือไปยัง ยอดภูเขานุก็คือนั้นบานก็คือได้ เยิงอาจเบิกลานตือกันก่อมปูนพนุมนุบานเราสามารถขับรถขึ้นไปยังยอดเขานั้นได้ นะคะ นี่ไม่ได้อธิบายเรื่องคำว่าแก้แปลว่าอะไรและก่อมโปดแปลว่าอะไรนะคะปกติชื่อจังหวัดเราก็จะสามารถที่จะแปลกันได้นะคะว่าเป็นจะแปลว่าอะไรบ้างที่เคยได้บอกมา แกบเนี่ยนะคะแปลว่าอานม้านะคะแกบแปลว่าอานม้านะคะ ส่วนก่อมโปดนะคะอันนี้ยังเป็นศัพท์ที่เป็นข้อสันนิษฐานนะคะว่ายังไม่แน่ชัดว่าคำว่าก่อมโปดเนี่ยมันจะแปลว่าอะไรแน่นอนนะคะอาจจะเป็นภาษาต่างประเทศหรืออาจจะเป็นภาษาเขมรเองและมีการกล่อนหรือมีการกลายเสียงไป แต่หน้าที่จะสันนิษฐานได้ว่าก่อมโปดเนี่ยนะคะมันแปลว่าปลาปักกระเป้านะคะแต่นี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะคะเพราะว่าชื่อจังหวัดนี้บางทีถ้าไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องตำนานที่มาอะไรต่างๆรายละเอียดเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะแน่ชัดหรือเปล่านะคะนี่บอกไว้บอกไว้ว่าน่าจะเป็นนะคะเพราะคุยกับคนกัมพูชาหลายๆคนแล้วก็บอกว่าน่าจะแปลว่าปลาปักกระเป้านะคะ อ่ะตอนนี้จังหวัดต่อไปนะคะนะคะ แคดแดลจวบหนึ่งแคดกอมโปด กือแคดตาแก้วหนึ่งแคดกอมปวงสปือ แคดแดลจวบหนึ่งแคดกอมโปด กือแคดตาแก้วหนึ่งแคดกอมปวงสปือ แคดแดลจวบหนึ่งแคดกอมโปดกือแคดตาแก้วหนึ่งแคดกอมปวงสปือ แปลว่า จังหวัดที่ติดกับจังหวัดกำปอดคือจังหวัดตาแก้วและจังหวัดกำปงสปือ แคดแดลจวบหนึ่ง จังหวัดที่ติดกับแคดกอมโปดจังหวัดกำปอดคือ คือ แคดตาแก้ว แคดตาแก้วภาษาไทยก็คือจังหวัดตาแก้วนะคะ หนึ่งแคดกอมปวงสปือ หนึ่งแคดกอมปวงสปือและจังหวัดกำปงสปือ ตาแก้วก็คือตาแก้วเป็นแหล่งที่ทำผ้าไหมผ้าฝ้ายนะคะผ้าไหมมีที่มาจากจังหวัดตาแก้วนี่สวยนะคะแล้วก็มีทอการทอผ้าฝ้ายมากมายนะคะ ส่วนคำว่าสปือนะคะสปือแปลว่ามะเฟืองค่ะหรืออาจจะหมายถึงเฟืองฟันเฟืองเนี่ยนะคะก็ได้ได้ไปอีกสองจังหวัดแล้วนะคะก็คือจังหวัดตาแก้วแล้วก็จังหวัดกำปงสปือ ท่านผู้ฟังคะวันนี้พาท่านผู้ฟังไปรู้จักกับจังหวัดต่างๆในกัมพูชาได้ไม่กี่จังหวัดนะคะเพราะว่าอยากแนะนำในรายละเอียดต่างๆให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบส่วนจังหวัดต่อๆไปนะคะก็คงต้องรอติดตามตอนต่อไปดิฉันรองศาสตราจารย์ประยูรทรงศิลป์และอาจารย์พนอธรรมเนียมอินผู้ควบคุมรายการต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ ส้มจุ่มเรียบเลียจ้าสุขสบายจ้าจวบเนียเจียทำไมถึงไงโกรย
สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศนกระทรวงศึกษาธิการ